ดูสถานการณ์ที่อำเภอแม่สอดและที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะก่อนหน้านี้มีน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นค่ะเจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดถึงแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงเนื่องจากฝนตกลงน้อยลงมาค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจตระเวนชายแดนเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทำความสะอาดบ้านเรือนนะคะหลังจากที่น้ำป่าไหลเข้ามาท่วมในพื้นที่แต่ในขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายลงไปแล้วเบื้องต้นพบว่ามีบ้านเรือนของประชาชนเสียหายกว่า10หลังค่ะ ส่วนพื้นที่เทศบาลที่น้ำท่วมขังก็ลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะเหลือบางจุดที่เป็นที่ลุ่มต่ำหากไม่มีฝนตกซ้ำก็คาดว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติในวันนี้ ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากที่ตำบลหนองหลวงระดับน้ำลดลงค่ะแต่เจ้าหน้าที่ยังคงไม่วางใจเนื่องจากยังมีฝนตกลงมาระดับน้ำในแม่น้ำในลำน้ำสาขาต่างๆยังคงเพิ่มมากขึ้นนะคะมีแนวโน้มว่าจะกลับมาท่วมพื้นที่ได้อีกครั้ง ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่าร่องมรสุมได้พาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะไหหลำค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ ในภาคเหนือต้องระวังฝนตกหนักจะเกิดขึ้นได้ในบางแห่งค่ะ แน่นอนว่าเรื่องของน้ำป่าไหลหลากก็คงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนในพื้นที่ประสบภัยต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ